สวัสดีครับ กระแสข่าวดังมาแล้วครับ ชะตาฟ้าเล่นตลก อึ้ง ซินแสดัง ผ่าดวงหมอกระต่าย เผยบางครั้ง ชะตา ฟ้าก็เล่นตลก ซินแสโจ้ คมสัน พันวิชาติกุล ทำนายดวงเมืองไว้ตั้งแต่ปลายปี หกสี่ ในหลายๆเรื่อง ทั้งโรคระบาด การเมือง เศรษฐกิจ และมีบางช่วงบางตอนที่ทำนายดวงคุณหมอกระต่าย แพทย์หญิงวราลักษณ์ สุภวัฒน์จริยากุล แพทย์ผู้ชำนาญการด้านจักษุวิทยา ภาควิชาจักษุวิทยา คณะแพทยศาสตร์ จุฬาลงกรณ์ มหาวิทยาลัย ที่เสียชีวิตจากการถูกสิบตำรวจตรีนรวิทย์บัวดก ผบ.หมู่ กองร้อยที่สอง กองกำกับการกองบังคับการอารักขา และควบคุมฝูงชน ขี่รถบิ๊กไบค์ยี่ห้อดูคติ ชนขณะกำลังเดินข้ามทางม้าลาย โดยซินแสโจ้ได้พูดผ่านทางเฟซบุ๊กส่วนตัวไว้ว่า วันนี้ขอเขียนถึงคำทำนายที่ผมเคยดูไว้ในรายการหนึ่ง เมื่อ สิบหก ตุลาคม หกสี่ ว่าในปี สองห้าหกห้า ภาพรวมจะเป็นอย่างไร ผมเป็นหมอดูเพียงคนเดียวที่ทำนายว่าไวรัสจะไม่ระบาดหนักเหมือนหมอดูคนอื่นที่บอกว่าจะเกิดอาเพศกลับมาระบาดหนักตั้งแต่เดือนธันวาคม หกสี่ เป็นต้นไป ผมบอกยังไงก็ไม่เกินหมื่น มันจะกระโดดขึ้นพักหนึ่ง แล้วค่อยๆลดลงหลังปีใหม่จะดีขึ้น ก็ตามที่เห็นจาก สองพัน กว่าขึ้นมาเป็น แปดพัน กว่า จนล่าสุด หกพัน จะลดลงไปเรื่อยๆ นอกจากเดือนสิงหาคม หกสี่ ที่ผมทำนายว่าแตะ สองหมื่น ก็แตะจริงๆ ไปดูได้ อีกทั้งคุณหมอยงและคุณหมอท่านอื่นๆ ออกมาบอกว่าน่าจะเป็นสายพันธุ์สุดท้าย และจะกลายเป็นโรคประจำถิ่น ที่ไม่น่ากลัวเหมือนตอนแรกๆ แต่ขณะที่คนอื่นบอกว่าจะมีสายพันธุ์ใหม่ระบาดหนักหลายเท่า ส่วนเรื่องการเมือง ผมก็ทำนายว่าจะมีเรื่องใหญ่ๆเกิดขึ้นตั้งแต่หลังปีใหม่ เพราะเป็นปีฉลู เดือนกระทิงฟัดกัน จึงให้มีการเลือกตั้งซ่อมถึงสามเขต ซึ่งตอนที่ผมทำนายไว้ ตอนนั้นศาลรัฐธรรมนูญยังไม่ได้ออกมาตัดสิน จากนั้นก็มีกลุ่มสส ยี่สิบเอ็ด คนถูกขับออกจากพรรค ถือว่าเป็นผลกระทบต่อรัฐบาลไม่มากก็น้อย ซึ่งผมจะทำนายต่อไปว่าจะยังคงอีลุงตุงนางวุ่นวายแบบนี้ จนไปถึงเดือนกุมภาพันธ์ที่เป็นเดือนขาน เดือนเสือจ้องโอกาส คือจะมีช่วงชิงโอกาส ช่วงชิงจังหวะ พยายามพลิกเกมต่างๆ ก็เห็นได้ลางๆ จากกลุ่มที่ออกไปว่า ขอให้มีการทบทวนมติขับไล่ และบางคนจะไปอยู่ร่วมกับพรรคอื่น ไม่ใช่พรรคตามที่คุยกันไว้เป็นต้น ขอให้ไปรอดูเดือนมีนาคม ที่เชื่อว่าทุกอย่างจะเริ่มนิ่งจริงดีกว่า จะชัดเจนว่าใครจะไปอยู่ไหน ไปอยู่ข้างใคร ไปสังกัดที่ใด รวมทั้งเห็นระเบียบการขั้นตอนต่างๆ ซึ่งก็อาจหมายถึงกฎหมายลูกสองฉบับ มีความชัดเจนมากขึ้น เห็นเป็นรูปธรรมมากขึ้น รวมทั้งเป็นช่วงที่ทุกคนจะเห็นสัญญาณอะไรบางอย่าง ว่ากำลังจะมีอะไรเกิดขึ้นเช่น การยุบสภา การเลือกตั้งระดับชาติ หรือท้องถิ่น และก็มีผมคนเดียวอีกเช่นเคย ที่ทำนายสวนกระแสคนอื่นว่า เศรษฐกิจจะดีขึ้นกว่า หนึ่งถึงสอง ปีที่ผ่านมา เพราะวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ หกห้า จะเข้าสู่ปีขาน ธาตุน้ำเต็มตัว เด่นเรื่องของการเงิน ซึ่งจะค่อยๆดีขึ้นตามลำดับ ในขณะกูรูท่านอื่นทำนายว่าปีเสือดุ เศรษฐกิจจะแย่พังพินาศหนักกว่าเดิม รอให้ดูคำทำนายของผมต่อไปว่าปี หกห้า จะดีกว่าปี หกสาม หกสี่ หรือไม่ ซึ่งผมค่อนข้างมั่นใจว่ามั่นใจทำนายไม่ค่อยพลาด ดูได้จากที่ผมเคยโพสต์ในช่วงหลายๆปีที่ผ่านมาก็ได้ ปลอขอถือโอกาสนี้แสดงความเสียใจกับการจากไปของคุณหมอกระต่าย ผมไม่ต้องการโหนกระแส แค่อยากนำมาเป็นเคสตัวอย่าง ที่ผมเคยนำชีวิตของใครหลายท่านมาวิเคราะห์ เพื่อเป็นวิทยาทาน คุณหมอกระต่ายเกิดวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม สามหนึ่ง ปีมะโรง ในตามหลักจีน อายุย่างเข้า สามสิบห้า ถือว่าเข้าเคราะห์ตั้งแต่เดือนกันยายน หกสี่ แล้ว วันที่เสียชีวิตตรงกับวันศุกร์ที่ ยี่สิบเอ็ด ซึ่งเป็นวันจอชงกับคุณหมอ อีกทั้งยังไม่ถึงตรุษจีนปี หกห้า ยังอยู่ในปีฉลู ที่ไม่เกื้อกูลคุณหมออยู่ ทราบว่าคุณหมอเป็นคนระวังตัวเองมาก แต่บางครั้งชะตาฟ้าก็เล่นตลก ทำให้ต้องเสียคนเก่ง คนดีอย่างน่าใจหาย ขอไว้อาลัยต่อครอบครัวมาณที่นี้อีกครั้งด้วยครับ หมายเหตุ คำทำนายไว้วันที่ สิบห้า มกราคม สองห้าหกห้า ขอบคุณข้อมูลข่าวจากที่นี่ ดอท คอม และขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ